รับอะไรดีคะ
เอาลูกชิ้นสี่ไม้ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
โอเคค่ะ เลือกได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ รับถุงหิ้วไหมคะ
รับถุงหิ้วไหมคะ
ถ้ารับถุงขยะจะเพิ่มมากขึ้น และเพิ่มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย
แล้วยังไง คนอื่นก็รับกันเยอะแยะปะ
แต่มันไม่ดีต่อส่วนรวมนะเรา
แล้วจะเอาอะไรถือ เอาไปเลย เอาไปเถอะ
นี่ไง ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ช่วยลดโลกร้อนและไม่เพิ่มขยะด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูมีถุงผ้าค่ะ
หยิบหลอดได้เลยนะคะ
หยิบหลอดได้เลยนะคะ หยิบหลอดได้เลยนะคะ
หยุดนะ ถ้าไม่รับถุง แล้วจะรับหลอดด้วยทำไม มันเป็นพลาสติกเหมือนกันนะ
พักก่อน ถ้าไม่เอาหลอดแล้วจะเอาอะไรดื่ม เอาเลย เอาเลย หยิบไปเลย ไม่เอาไปเลยหรอก
แล้วรู้หรือไม่ว่าการที่มีพลาสติกอยู่บนโลกเป็นจำนวนมากส่งผลเสียอย่างไร นกทะเลมากกว่า 1 ล้านชีวิต เสียชีวิตจากการกินขยะ ปัญหาเศษขยะอุดตันในท่อระบายน้ำ โลกร้อนเพราะเกิดมลพิษ และยังมีปัญหาอีกมากมาย แล้วแบบนี้ยังจะรับถุงหลอดกันอีกไหมคะ